เจอไหม
แม่ผมบอกว่าจะเป็นของใครก็ร้องไปเถอะลูก แม่จะจับโปเกมอน ครับก็วันนี้คุณแม่ผมมาด้วยนะครับมาจากขอนแก่นนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยคิดว่าเราเป็นคนอีสานนะครับจริงๆแล้วแม่ผมไปคลอดผมที่อังกฤษนะครับแล้วเราก็ ครับมาอยู่ขอนแก่นได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับก็พูดไทยไม่ค่อยชัด ครับ เมื่อวานผมไปถ่ายละครมา
ว่าอีสานเลย
อะไรนะครับ
ว่าอีสานโชว์หน่อย
ผมพูดไม่ได้ครับ
อ๋อ
เมื่อวานผมไปถ่ายละครมาเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยเสื้อผ้าเปื้อน แล้วต้องถอดเสื้อผ้า นี่ไหม เราต้องคุยกับนางเอกผมพูดคำว่าเปื้อนไม่ได้ผมออกเสียงเปื้อนเป็นเปี้ยน ผมรู้สึกอายคนที่ช่อง3มากๆนะครับแต่ว่าผมสัญญาว่าผมจะพยายามพัฒนาสำเนียงผมให้ดีขึ้นนะครับต้องขอบคุณคุณแม่ที่ส่งผมไปเรียนที่ออกซ์ฟอร์ดเป็นเวลาหลายปี เพื่อนๆครับ เปื้อนนะครับไม่ใช่เปี้ยนนะครับน้ำพริกหนุ่มเปี้ยนเสื้อไม่ถูกนะครับน้ำพริกหนุ่มเปื้อนเสื้อนะครับผมจะพยายามฝึกประโยคนี้เดี๋ยวรอดูนะครับละครช่อง3ไปถึงไหนแล้วล่ะผมพูดแล้วลืมแล้ว
เพลง
ครับผมเอาเหล้าจ๋านะลองฟังเหล้าจ๋าเวอร์ชันของเราดู
ขอเสียงขี้เมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่าข้ามไปพ่อว่าข้ามไปโยก็ได้ ในโลกนี้ไม่มีหัวใจเกินคน หญิงและชายร้อนภาพย้อนเป็นทุกข์ ที่แต่เรารู้ที่ยากลง ฉันจึงยังคงมารักเราสุขสำราญโอ้เราจะในลองมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ่งนานๆอย่าด่วนใจดำทำลำคา ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเทียนทุกคน
อ้า ว
ฉันมีหมาเป็นหมู
ว่าไงว่าไง
ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดิน นกหมูเป็นเพื่อนที่เตือนใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของคน ที่อยู่กับเธอส่วนฉันไม่ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครจะเธอได้เท่ากัน เฮ้ ปกตินะผมไม่กินเหล้านะ
เย้ เย้
อย่าเข้าใจผิด
กินเหล้ากินมันก็ไปกินกันได้ยังไงตั้งแต่ค่ำยันเช้าเมาแล้วโซไปเซมาแล้วก็ขับฮอนด้าแล้วก็ไปอยู่กับเขา รินก็ยิ่งกินพอยิ่งกินมันก็ยิ่ง ใหญ่มาก
ฮุกต่อไปช่วยร้องด้วยโอเคนะ
ว่า
ฉันมีฟ้าเป็นมุก
ใช่ใช่ใช่
ฉันมียุง ฉันมีหัวฉันมีหัว เมื่อหัวเป็นหัวเธอสุขใจ ฉันอีกแล้วหัวใจของคน มีเธอเดียวที่ฉันไม่ได้ ที่อยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครสวยกับเธอแล้วเราจะ เพราะไม่มีใครสวยกับเธอแล้วเราจะ
เพราะไม่มีใครเชื่อเธอเราจะ
ขอเสียงคนที่มีแฟนขี้เมาหน่อยเลย
วัยรุ่นอยู่ไหน เชื่อเชื่อเชื่อ
เพลงนี้ช่วยตั้มร้องด้วยนะ
เธอที่บอกฉันฉันทำ เธอ รักจดจำ ฉันจุดความสำคัญครั้งก่อนแค่หวานชื่นตามคำว่าหลอก รักรักเธอจะถอนเหลือจากใจ ว่าไง แล้วจะบอกไปติดไว้ความทรงจำทุกการทำจดจำไว้ พี่จะฟังตรงในความสนุกในจดจำไว้จนที่ไป ว่าไง ก็รักฉัน อยากเห็นแสง ใจดีๆจะใส่แรงได้ ฉันชอบว่าใคร แล้วจะบอกไปติดไว้ความทรงจำทุกการทำจดจำไว้ พี่จะฟังตรงในความสนุกอยู่ในจดจำไว้จนที่ไป ก็รักฉัน อยากเห็นแสงได้ ใจดีๆจะใส่แรงได้ ฉันชอบว่าใคร ฉันชอบว่าใคร ฉ ฉันชอบกว่าใคร ฉันชอบกว่าใคร กว่าใคร
พอยัง